สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเกมเมอร์โค้ดไวทีเคสตี้เกมนะครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องชื่อว่า The RewzAzA GammeR อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเขามี subscribe น้อยก็เลย เออมียอดวิวและ sub น้อยนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีน่าสนใจเท่าไหร่ ก็ มาดูกันเยอะๆนะครับสวัสดีวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันชาติหน้าเอ้ยกูปีเอ้ยถูกแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเกมเมอร์โค้ดไวทีเคสตี้เกมนะครับวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่องชื่อว่า The RewzAzA